สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ท่านผู้ชมครับสองอาพาตะลุยวันนี้นะครับผมกับอาจารย์อุบักเรามากันที่
ครับผม มาเรียกนะบางพี <laughs> บางพลีใช่ไหม
บางพลีเมืองใหม่นะครับซึ่งเป็นย่านอุตสาหกรรมแล้วตอนนี้เป็นโกดังสินค้านะครับ
บางพลีเมืองใหม่เป็นย่านอุตสาหกรรมเป็นศูนย์ครับผม ใช่ครับ
เป็นห้องเย็น
ใช่
แล้วก็มีหลายอย่างที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมนะครับ ในการนำเข้าส่งออกของของของประเทศเรานะครับ
ครับ ครับ
ตรงนี้นะครับวันนี้เราสองคนมาทำไมปกติแล้วจะต้องไปลุยกันที่ร้านอาหาร
ไปไปร้านอาหารไปดูธุรกิจอื่น ๆ ที่พี่น้องเราทำแต่วันนี้มาแปลกมาก
อ่า วันนี้ก็ ก็เป็นธุรกิจอาหารเหมือนกันแต่เป็นธุรกิจอาหารบนแพลตฟอร์มนะครับเป็นการกระจายสินค้าที่กำลังจะเป็นที่นิยมต่อไปในอนาคต
อาหารเหมือนกัน แต่เป็นอาหารที่แปลก ครับผม อืม ใช่ใช่ครับผม
นะครับ เพราะว่าต่อต่อไปคนเราเนี่ยก็คงจะไม่ไปเดินซื้อของเองแล้วนะครับจะเรียกว่าจะจะสั่งเข้ามานะครับจะออเดอร์เข้ามาแล้วก็มาส่งที่บ้านนะครับซึ่งถ้าหากว่าใครหลายคนได้ยินคำว่า
ใช่อันนี้กำลังมาแรง เรียกว่ามีตัวแทน ครับผม ครับผม ครับ
PINSOUQ เนี่ยนะครับ
คุณคุ้นหูนะอาจารย์
อาจอาจจะคุ้นคุ้นหูนะครับ
ครับผม
แต่ว่า PINSOUQ เป็นอะไรเป็นใครทำอะไรนะฮะแล้วทำไมเราสองคนต้องมาที่นี่เนี่ย
ครับ ต้อง PINSOUQ ต้องมาด้วย
ต้องไปคุยกับคนของ PINSOUQ
นี่นะครับผม
นะครับมาแล้วนะครับสองคนนี้เองนะครับ
นี่นะครับผมนี่นะครับ
ครับสวัสดีกุ้มคร
คุณ
นี่ตั
ับ
คุณหน้านะฮะคุณหน้า
วจริง อยากจะมาเอ๊ะ
ครับ
อีกท่านหนึ่งนะครับท่านหนึ่งนะครับ
PINSOUQ คืออะไรประมาณนี้นะครับผม
นี่คุณ
สามคุณครับ
กอสฟี่ถนอมวงศ์นะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งคือคุณไฟซ้อนจิต
ครับ
จิ
ครับ
นารี
ตนารี
ครับผม
นะครับซึ่ง
ยินดี
สองท่านนี้เรียกว่าเป็นเป็นผู้ก่อตั้ง
ผู้ร่วมก่อตั้งอ่า
ผู้ก่อตั้งและเป็นผู้ที่จะทำลาย
ยังยังอย่าเพิ่งอย่า
ทำทำให้
ทำให้เจริญขึ้น
เพิ่ง
ทำให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นนะครับ
ครับผมให้เจริญขึ้นนะฮะ
ของ PINSOUQ ซึ่งแต่ว่าเราเคยเราเคยสัมภาษณ์
ครับ
PINSOUQ ไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับนานมาแล้วนานมาครับ
ครับใช่ใช่ครับ
อืม
ตอนนี้ PINSOUQ ไปถึงไหนอะไรยังไงเล่าให้ฟังหน่อยครับ
คือตอนนั้นเนี่ยตอนตอนที่อาจารย์สัมภาษณ์ตอนที่แล้วนะฮะเรายังเป็นแค่แพลตฟอร์มที่มันอยู่ในในในอินเทอร์เน็ตเฉยๆเป็น
อ่าอ่า
อื
marketplace เฉยๆ
มครับผม
แต่วันเนี้ยคือมันเป็นมันเป็นอีกอีกการยกระดับหนึ่งนะฮะที่เราจะก้าวไปสู่การซื้อสินค้าบนแพลตฟอร์มออนไลน์ แล้วก็ระบบโลจิสติกที่
อืม
สามารถควบคุมคุณภาพของสินค้าได้จนถึงหน้าบ้านเลย
อืม ด้วยเหตุนี้ด้วยเหตุนี้ถึงพามาดูโลจิสติกที่นี่นะครับ
อ่าคือเป็นการพัฒนาขึ้น ใช่ใช่ครับตรงเนี้ยมันเป็นเป็นเป็นห้องที่ไว้เก็บสินค้า
อ่า
ซึ่งในห้องเนี้ยถึงถ้านึกถึงห้องเย็นมันจะเป็นห้องใหญ่ๆใช่ไหมอาจารย์
ครับครับ
ครับ
แต่ในห้องใหญ่ๆเนี่ยมันจะมีเฉพาะสินค้าที่มันเป็นฮาลาลทั้งหมด
อ๋อ เป็นเนื้อที่ฮาลาล
ใช่ฮาลาลทั้งหมด
คือเขาเขาแยกไว้เลยว่าเฉพาะฮาลาล
แยกไปเลยครับนี่คือฮาลาล
ไม่ปนกับสินค้าอื่นที่ไม่ฮาลาลเลย
ใช่อันนี้คือเราขอไว้
ออกไว้อย่างนั้นเลย
ว่าจะต้องฮาลาลทั้งหมดทั้งระบบ
โอ้
ครับ
อ่าทีนี้ถ้า
ซึ่งซึ่งเขาก็ยอม
เขาก็ยอมครับ
แสดงว่าเรามีจำนวนสินค้า
เยอะ
เหมาะสมกับจำนวนพื้นที่ที่เขาให้
ใช่เยอะมาก เยอะมาก
อืม
หนึ่งพันรายการโดยประมาณ
ก็ณวันนี้นะครับณวันนี้แต่อนาคตเนี่ยมันมันน่าจะมีเพิ่มมากขึ้นเพราะว่า
อืม มันต้องมีเพิ่ม
ก็เยอะนะอาจารย์
เพราะว่าด้วยกับ
ผมแล้วผมเชื่อว่าในช่วงในช่วงเอ่อโควิดที่ผ่านมาเนี่ย
demand
PINSOUQ น่าจะโตแบบก้าวกระโดดไหม
ครับ สามเก้าเลยครับ
สามเก้าเลยฮะสามไม่ใช่ก้าวกระโดดนะฮะสามก้าวกระโดด
เรียกว่า
สามเก้ากระโดด
โอ้โหนะ
ใช่เพราะว่าเรื่องการขายออนไลน์เนี่ยมันมันบูมมากในช่วงของ
ครับ ใช่ใช่ใช่
เขาเรียกว่าสวนกระแสนะ
ก็ก็สวนก็สวนนะครับ
โควิดก็สวนกระแสก็สามเก้ากระโดด
มันมันมันเป็นโอกาส
ใช่
เป็นโอกาส
ใช่
ใช่
ซึ่ง PINSOUQ เนี่ยเขาทำมาก่อนแล้ว
ครับ
แล้วพอมันมีมันเป็นช่วงจังหวะที่คนไม่สามารถจะไปจับจ่ายใช้สอยซื้อของ
ใช่
ในระบบเดิมได้
อืม
PINSOUQ ก็เรียกว่าสามก้าวกระโดด
ก็เป็นทางเลือกให้เขา
ใช่ครับคือเป็นจังหวะที่มา
เป็นจังหวะที่เราเข้ามาดีนะครับ
มาพอดีเลย
ก็เลยต้อง
ร้อนกันไหมฮะเนี่ย
ไม่ร้อนเลยครับไม่ร้อนเลยนะครับ
เหงื่อแตกเลย ลงพาเข้าข้างในดีกว่า
ไปดูข้างในนะฮะ
จ้ะ
อ่าข้างในน่าจะแบบว่าเย็นหน่อย
เห็นว่า เห็นว่า 22 องศา ลบ 22ลบ 22 องศา
ลบยี่สิบสอง
เตรียมผมต้องพกยา
ไปไปดูกันเลยครับ
ครับ
พ่นไปเลยเนี่ย
เอา
ทีนี้
เอายาพ่นมาด้วยนะเนี่ย
เสื้อกันหนาวมาว่าทีนี้เขาต้องใช้อะไรบ้างเวลาเข้า
ไม่มีอ่ะ ครับ
อ้าวเดี๋ยว
มาข้างใน
เอาก่อนก่อนจะเข้าไปเนี่ยนะครับ
ต้องดูดู
เดี๋ยวจะมีเจ้า
ระบบความปลอดภัย
อ๋อ
หน้าที่เนี่ยเขา
ระบบ
จะดูเรื่องเรื่องความ
สุขภาพขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ความสะอาด
อันนี้หนวดหนวดเหรอฮะ
อ่ะไม่ใช่
อย่างนี้ไม่
ครับทำไมฮะอ๋อใส่หมวก
อันนี้ใส่หมวกใส่หมวกใส่อย่างนี้ใส่อย่างนี้
อ๋อ อ่ะอ่ะ
นี่นี่ครับ
ใส่ใส่ยังไงนะ
ใส่ใส่อย่างนี้ครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้
ทำไงแกะไงอ่ะ
ดึงออกมาอย่างนี้เลยใช่ไหม
อ่า
อ๋อ อย่างนี้นะครับ โอเคครับ
ฉีกฉีกออกอย่างนี้เลยครับแม่
แม่เราก็นะ
ฉีกออกเงี้ย
เหมือนก็จะไปอาบน้ำเลยนะ
อ่าอย่างนี้เลยครับ
อ๋อแล้วก็
แล้วก็สวมสวมเข้าไปเลยครับ
สวมไปเลยใช่ไหมครับอาจารย์สวมไปเลยนะ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้
อ่ะ
อ่าจันมีแมสมาไหมครับวันนี้
มีจ้ะ
มีแมสถ้ามีแมสเนี่ย
เรียบร้อยนะครับ
ครับแบบนี้นะครับเป็นการเข้าไปห้องเย็นเอาไม่ใช่
ก็
อย่างนี้ก็ได้อาจารย์อย่างนี้ก็ได้
จะเอ๋
เป็นแมสด้วยอ๋อต้องใส่แมสด้วยใช่ไหม
อืม
จะเอ๋นะครับ
ครับอ่า
อ่าใส่แมสแมสเนี่ยไม่เกี่ยวกับโควิดเลยนะครับ
จะเอ๋แล้วโอเค
ฮะ
ต้องใส่
แมสไม่เกี่ยวเป็นมาตรฐานปกติเลยครับ
มาตรฐานปกติแล้วครับ
ผมพกมาด้วยนะฮะ
อ่า เพราะฉะนั้นอาจารย์ไม่ต้องใช้แล้ว
ครับ
ไอ้ไอ้ไอ้ยาพ่นอ่ะ
ไม่ต้องใช้แล้วนะโอเค
ใช้ไม่ได้เพราะปิดแมสแล้ว
อืม
อ่า
เออยี่สิบสอง
คือนี่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วว่าเวลาเข้ามาเนี่ยก็ต้องต้องคุม
เรื่องปกติครับเวลามาก็ต้องเข้าเรื่อง
การแล้วก็
กันเส้นผมกัน
อ่าการการหายใจด้วยนะครับ
หายใจเพราะว่ามันจะไม่ได้ปนเปื้อนกับไปกับอาหารด้วยเพราะว่าเราเก็บอาหาร
อืมอืม
ครับ
โอเคฮะอยากเห็นแล้วอยากเห็นข้างในครับ
ครับอ่ะเดี๋ยวเข้าข้างในเลยครับ
ดูครับ
อ่า
โอ้ขอบคุณมากเลยครับเอาต้อง
อ๋ออุณหภูมิด้วยนะฮะ
ปกตินะ
อันนี้อันนี้พิเศษครับโควิด
เท่าไหร่จ๊ะ โอ้ ขอบคุณมาก ปกตินะจ๊ะ โอเค
หมายถึงอายุเหรอครับตอนที่หกอ่ะ
อายุ โอเคครับ
ครับ
อืม
ก็เดี๋ยวเชิญเลยนะครับ
ครับ ตามไป
ครับอ่าเชิญด้านในเลยครับ
ครับไป ขอบคุณมากครับ
ครับ
ระวังพลาสติกนะครับ
โอ้เอาเริ่มเริ่มเย็นแล้วเริ่มเย็นแล้ว
ครับผม
เริ่มเย็นนะฮะ
นะฮะ
โอ้โหนะครับ
ยังไงต่อครับนี่
ครับ ก็ด้านนี้จะเป็นพื้นที่ที่ไว้สำหรับที่โหลดสินค้าแพ็คสินค้า
อืม
ครับ
รถก็จะเข้ามารับประตูนี้
ตรงนี้นะฮะ
ครับ
อ่ารถจะเข้ามารับแล้วก็
ประตูนี้
เอาสินค้าออกไป
ครับ
นะครับ ก็แล้วแต่จะเป็นรถเทรลเลอร์รถอะไร
แล้วประตูนี้ก็คือเป็นห้องเย็น
อันนี้จะ
หลังจากประตูนี้
ด้านหลังด้านหลังกล้องเนี่ยนะครับ จะเป็นห้อง freeze
ห้อง freeze
อ่าด้านด้านด้าน
ที่ว่าลบยี่สิบสองคือตรงไหนตรงนี้
ใช่ครับใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องห้อง chill ธรรมดา
ห้องทำห้องทำละลาย ห้องชิล
เอ่อเป็นเป็นเอ่อสินค้ามันจะมีอยู่ 3 ประเภทครับ
อ๋อ อ่าครับ
ประเภทเก็บอุณหภูมิปกติ
ปกติ
อ่าอุณหภูมิที่อยู่ไม่ไม่ไม่ต้องใช้ความเย็นมาก เหมือนตู้เย็นธรรมดา
ตู้เย็นธรรมดาอ่า
อ่าอีกอุณหภูมิหนึ่งคือ freeze เลยแข็งต้องแข็งเท่านั้นอย่างเงี้ย
freeze เลยแข็งเลย
ครับผม
แต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูธรรมดาก่อน
แล้ว ธรรมดาก่อนนะ
ครับ
ครับผม
ได้ได้ไปดูกันนะ อยากเห็น อันนี้เข้ามานี่
นี่คือนี่คือของ
อันนี้อันนี้คือห้องอุณหภูมิธรรมดา
นี่คือสินค้าของ PINSOUQ
ครับด้านนอกนี้จะเป็นสินค้าที่อ่าไม่ต้องใช้อุณหภูมิอะไรมาก
ครับ ก็เป็นอุณหภูมิห้อง
เอ่อ
อ่า
อุณหภูมิ
ธรรมดา
อุณหภูมิห้อง
ปกติ
อ่า
ธรรมดาครับ
ว่างั้นเถอะ
ส่วนใหญ่จะ
นะฮะ
ก็
เป็นสินค้าประเภทไหนฮะ
เป็นส่วนใหญ่จะเป็นพวกที่มันมี packaging แล้วอ่าใส่ถุงใส่ซองแล้ว
อ๋อเห็นแล้วน้ำส้มสายชูอะไรพวกนี้นะครับ อ่า
ผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อที่สามารถเก็บอายุได้ 1 ปี
ครับ
อ่าครับ
2 ปี 3 ปีแล้วแต่แล้วแต่สินค้านะครับ
ครับ นี่ไซทูน
นี่ก็ประเภทน้ำมันมะกอกนะครับจากสเปนนะ
อ่า อ่ามันมะกอก
อันนี้คือน้ำมันมะกอกใช่ไหมฮะ
สเปนสเปนิช ครับ
ครับ
อืม
แล้วก็อันนี้คือห้องด้านในนะครับจะจะเริ่มเย็น
ที่เราที่เราบอกว่า
เป็นห้อง
ขึ้นแล้ว
เย็นปกติ อันนี้คือเย็นปกติ
เย็นเย็นปกติครับ เย็นปกติอ่า
อ๋อ อาจารย์ขนาดปกติก็จะเยือกนะ
ก็ก็ก็สั่นอะสั่นอยู่เหมือนกัน
อ่าปกติจะเยือกแล้วอะ
นะครับ เอ่อก็จะมีเนี่ยฮะ
ครับผม
พวกอ่าน้ำน้ำผลไม้อันนี้เตรียมส่งออก
อ๋อ นี่
อ๋อ
อันนี้เตรียมส่งออกครับ
เป็นน้ำผลไม้ใส่ใส่ถังบรรจุถังร้อยสองร้อยลิตรนะ
ใช่ถามว่าฮาลาลไหมมันฮาลาลอยู่แล้ว
นี่คือของร้านหมดเลย
ก็พร้อมส่งออกได้เลย
อ๋อ
อ่า
ครับผม
นี่คือ area ที่บอกเป็น area ฮาลาล
เป็น area ฮาลาลครับ ห้องเนี้ยมันสามารถเปลี่ยนอุณหภูมิได้
อืม ทำเป็นห้องเชือกแข็งก็ได้
จะ เยือกแข็งก็ได้ หรือว่าจะห้อง chill ก็ได้แต่เพียงแค่เราเราแยกสินค้ามาก่อน
ห้องชิล ครับ
ครับ
เป็นแยกว่าอ่า chill มีเท่านี้ก็ใช้ห้องแค่นี้ไปก่อน
อืม
อ๋อ
อะไรแบบนี้
แล้วแต่ไอออเดอร์ที่ว่ามากขึ้นมากขึ้นใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับแต่ว่าด้วยกับจำนวนสินค้าที่มันมีทั้งเข้าและออก
ตรงนี้เนี่ยคือสินค้าที่เอ่อส่งผ่านมาจากผู้ผลิต
ครับ
ใช่ครับจากผู้ผลิตใช่ครับ
ซัพพลายเออร์นะส่งมาที่เราที่นี่มามามาสต็อกที่นี่
แล้วก็ ใช่ครับคือคือพินซุปเนี่ยเหมือนกับว่าเราเราไปสามารถแก้ปัญหาให้เขาได้ในเรื่องของการส่งตรงถึงลูกค้านี่แหละ
รอ
อ๋อ
ครับ
ซัพพลายเออร์ถึงบอกว่าเฮ้ย PINSOUQ ช่วยหน่อยกระบวนการนี้มันมันทำไม่ได้
อืม อืม
การที่จะมีห้องเย็นขนาดนี้มันมันมันยากมาก
ครับผม
ครับ
ครับ
หรือว่าถ้าไปเช่าหรือไปอะไรเงี้ยมันมันมหาศาลนะค่าใช้
ครับ
ใช่ใช่ใช่
จ่ายเยอะมากนะฮะ
นี่เราไม่ได้เช่าแล้วเราเช่าใช่ไหม
เรามีปล่อยเช่าต่อได้
อ๋อ
อย่างอย่างอันนี้ฮะเนี่ยฮะ
ตรงนี้พื้นที่ว่างนี้ปล่อยเช่า
ตัวเนี้ยสินค้าตัวนี้
อ๋ออันนี้
ต่อได้
ใช่
คืออะไร
อันนี้คืออินทผลัมนะครับ
อ๋อ
อืม
แต่ไม่ใช่อินทผลัมที่เป็นเม็ดนะ
ครับ
มันเป็นอินทผลัมที่บดมาแล้วอ่ะ
ครับ
อืม
เป็นเหมือนเหมือนเหมือนเอ่อเหนียวเหนียวอ่ะ
อินทผลัม ครับครับ
เอาเม็ดออกเอาอะไรออกมา
ไปทำน้ำไปทำ
อ๋อไปทำ
ใช่
แยม
น้ำไปทำแจม
ใช่คือพร้อมที่จะแปรรูปไปอย่างอื่นได้
น้ำปั่นอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ อันเนี้ย อันนี้มีอยู่ประมาณสิบตันได้
พร้อมพร้อมกระจาย
สิบตัน พร้อมจะจ่ายเลยครับ
อันนี้คือใช้กระจายในประเทศเราหรือว่าส่งโอ้โห
ในประเทศเรา อันนี้เอาเข้ามาก่อน
นำเข้ามา
แสดงว่าตลาด
อ๋อ
อ่าเข้าโรงงาน
อินทผลัมเยอะมากตลาดอินทผลัมที่มันเราไม่เคยรู้เราไม่รู้นะ
ใช่ใช่ ครับ
นี่ขนาดห้องชิล
ใช่ครับ
ห้องชิว
ยังรู้สึกไม่
อืม
จะเยือกจะเยือกอาจารย์
ชิลแล้วนะครับแว่น
ครับ
จะเยือกเลย
เป็นฝ้าแล้วนะครับ นี่ความเย็นน่าจะมาสักไม่ถึงลบสิบ
อ่า
ครับผม
น่าน่าจะประมาณลบลบเจ็ดลบแปดได้
ลบเจ็ดลบแปดประมาณนั้นนะครับ
อาจารย์คนใส่แว่นมีปัญหาละ
อ่าฮะ
อืมเห็นแล้ว
อาจารย์เริ่มฝ้า
เป็นฝ้าแล้วฝ้า
นี่ใส่แว่นกันทุกคนเลยนะ ยกเว้นผมเนี่ย ยังใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าโอเคโอเคยังได้ได้อยู่ได้อยู่
ป่างั้นเดี๋ยวเราไปดู
ครับมาดูอีกห้องหนึ่งครับมันจะเป็นห้องแช่แข็งครับ
ห้องหนึ่ง ห้องแช่แข็งนะครับ
อันนี้ว่าเยือกแล้วนะ
ครับ
ไปดูเยือกกว่า
เดี๋ยวออกมาต้องต้องดูให้ดีว่าอาจารย์บักยังแข็งอยู่นั้นหรือเปล่านะครับ
อย่าลืมผมนะผมออกมาด้วย อย่าลืมผมแล้วกันเอาละครับออกมาแล้วในอุณหภูมิปกติ
ครับ ครับเดี๋ยวห้องถัดไปผมพาอาจารย์ไปดูห้องห้องแช่แข็งเลยนะครับ
ห้องแช่แข็งที่ว่าลบยี่สิบสองใช่ไหมฮะโอ้โห
ใช่ใช่ครับ แต่ว่าเดี๋ยวอาจารย์ต้องใส่เสื้อนี้ก่อนอ่าใส่เสื้อนี้ก่อน
ต้องใส่เสื้อก่อนนะครับ
เสื้อนี้ให้เลยใช่ไหม
แสดงว่าแสดงว่า
ให้ยืมครับให้ยืมครับ
อ๋อให้ยืมโอเคแม่ทำให้
แต่ว่าหมวกนี่เขาให้เลย
อ่า
หมวกกลับบ้านได้นะครับ โอเคขอบคุณมากครับ
อ่า ครับ
นี่
มันจะมีอันนี้ด้วยต้องต้องคอย
มัดข้างหน้าใช่ไหมจ๊ะอ๋อ
ต้องต้องต้องติดซิปไหมหรือว่าหรือว่าแค่นี้พอ
อ่า
อืม
ครับ
อืม
จริงๆมันมีซิปรูดด้วยนะครับ
ครับครับ
อ๋อ
แสดงว่าต้องหนาวมากๆเลยนะเนี่ย
โอ้โหคุณคนสตี้ครับก็บริการนะเต็มที่เลย
อืมครับ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับที่อำนวยความสะดวกให้นะครับ
นะครับ
ดีจังเลย
ครับ ดีไหมฮะ
ดีจ้ะ
เอากลับบ้านด้วยนะ
ให้ไหมเนี่ยอ่าอ๋อเป็นเป็น
ใช่ใช่เป็นพุทธด้วย
พูดได้ใช่ไหม โอเค
ครับ
เยี่ยม
ก็
ต้องใส่พุทธไหม
ประมาณนี้
แล้วแต่
หืม
ครับอ่าแต่งตัวเดี๋ยวแต่งตัวพร้อมแล้วฮะอาจารย์
ครับ เราพร้อมจะไปลุย
ครับ
เอ่อขั้วโลกเหนือแล้ว
นี่ต้องมีต้องมีไอ้ไอ้นี่นะ
นะ
ฮะ
ไอ้ไอ้จอบอะจอบอะ
สเก็ตอ๋อจอดจะไปขุดหิมะกัน
เหมือนปีนเขาเลย
อุณหภูมิ 22 ที่เรากำลังจะไปเผชิญลบ
ลบลบฮะลบนะฮะ
ลบยี่สิบสองอาจารย์
20ลบนะฮะลบ
ครับเดี๋ยวจะเข้าข้างในเลย
ลบยี่สิบสองครับ
22 โอ้โหอาจารย์เหมือนเราไป阿拉สก้ากันเลย
เลยจุดเยือกแข็งไปอีกยี่สิบสองอ่ะ
นะ ครับ
อืม
ตอนนั้นไป阿拉สก้าเที่ยวเที่ยวสุดท้ายทริปสุดท้ายแล้ว
นี่เราเรายกของเนี่ยใช้รถใช้รถก็เรียกโคกลิฟต์
เอ่อ
อ๋อครับผมนี่เลยครับ
อ่า เนี่ยครับ
นี่เลยอาจารย์ควันกรุ่นอยู่เนี่ย
นี่ครับ โอ้โหต้องแช่แข็ง
ไอไอกรุ่น โอ้
อ่า จะเป็นเฟรนช์ฟราย
เย็นเจี๊ยบ
โอ้
ในนี้ก็จะเป็นสินค้าประเภทที่จะต้องแช่เยือกแช่จุดเยือกแข็งขนาดนี้ใช่ไหมฮะ
ต้องอยู่ในความ เยือกจริง
ครับ
ๆ ใช่ไหมฮะ
เป็นพวกเนื้อสัตว์ พวก
ครับ
นี่จะเป็นเฟรนช์ฟราย
ผลไม้
ครับ
เฟรนช์ฟรายนี่คือแทบจะทุกร้านอาหารนะครับที่ที่ใช้
นะฮะ
นะฮะ
เด็กๆก็ชอบกินอะไรแบบเนี้ย มันก็
อืมนี่นี่คือผ่าน PINSOUQ มาแหละใช่ไหม
ใช่ครับก็คือว่าใช้ใช้ระบบเราพอพอพอบอกพูดพูดถึงเรื่องฮาลาล
อ๋อ PINSOUQ เป็นนั่นเลย
ครับอืม
ปุ๊บเนี่ย การที่เราใช้ทีมงานที่เป็นมุสลิมทั้งหมดอ่ะ
ก็ยินดีเลย
ครับ
ครับ
ผู้ผลิตที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ยเขาเขาบอกว่าเฮ้ยเขาไว้ใจเราใช่
เขาก็มั่นใจใช่ไหมว่าเออถ้า
อ๋อ
เพราะ
ต้องการของฮะของที่เป็นฮาลาลเนี่ยแล้วมาจาก
ครับ
จะมาขายให้กับคน
ก็
เออครับ
มุสลิมอ่ะ มันต้องผ่านกระบวนการว่า
อ่า
คนมุสลิมเป็นคนจำหน่ายแล้วเราเองอ่ะ
เรียกว่าฮาลาลแต่ต้นน้ำมาเลย
ใช่เราเองอ่ะต้องต้องมั่นใจด้วยว่าสินค้าเขาฮาลาลจริง
ครับผม ครับ
อืม
ไม่งั้นเราเราไม่กล้าทำตลาด
โอ้คือฝ่ายส่วนใหญ่นะ
อืม
ใช่ฮะ
โอ้โห
กว้างมากนะครับ กว้างกว้างใหญ่มากนะ
กว้างมากครับกว้างมาก
นี่ลบ
นอกจากนี้มันจะมีพวกเนื้อแช่แข็งพวกอะไรพวกนี้อีก
ที่ลบไปนะ อ๋อ
ครับ
แต่ว่าพวกนี้เราต้องมีเรื่องของการขออนุญาตจากกรมปศุสัตว์อีก เยอะมากรายละเอียดเขาค่อนข้างเยอะมาก
อ๋อ ใช่ใช่ใช่เราก็เป็นผู้ที่เป็นธุระ
อืม
อ่า
จัดการให้
ใช่ เพราะฉะนั้นในความสะอาดถ้าจะเห็นเนี่ย
อ่าแต่ตัวกลาง
เราไม่มีไม่มีมีเซตอะไรนะครับ
ครับ
ครับ
อันนี้คือปกติ
สะอาดปกติอยู่แล้ว
ความสะอาดเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
เราดูการวางการโซนนิ่งของสินค้าเนี่ยคือเขาก็เรียกว่า
ครับผม
ใช่
อ่า
เอ่อ
การจำแนกอ่า
จัดวางอย่างเป็นระเบียบ
ครับผม
จำแนกสินค้าแล้วก็เห็นชัด
คือจำแนกสินค้า อันเนี้ยคือขั้นตอนการเก็บ
ครับผม ครับผม
ครับ
เดี๋ยวผมจะพาอาจารย์ไปดูขั้นตอนการจัด
มีอีกนะ
packing แล้วก็
แล้วก็ ส่ง
ส่งออก
ต้องลบอีกไหมเนี่ย
โอเคครับ
ลบอีกไหม
ไม่ลบแล้วครับคราวนี้ถอดเสื้อเลยอาจารย์
ไม่ลบแล้วไม่ลบแล้ว
ไม่ลบ โอเค ไม่ลบ
ครับผม
ไปไปไป
ครับ
ครับ
โอ้โห
เราอยู่ในนี้นานไม่ได้นะครับเพราะมันแข็งมากนะครับ
อยู่อยู่นานไม่ได้ครับตรงนี้
เริ่มเย็นแล้วฮะมือ
ครับ
ใช่
เย็นมาก
สงสารน้องสงสารน้องนะ
เพราะ กางกางเกงเนี่ยคือแบบว่าทะลุทะลุกางเกงหมด
น้องตากล้องเขาเย็นอยู่นะ
ใช่ใช่ความเย็นทะลุกางเกงเลย
แล้ว อ่า
อืม
แต่แต่ช่างภาพอิดนะครับ
เออโอ้โห
ช่างภาพอึดมาก
ไม่ต้องใส่อะไรเลยก็ได้
ครับ
น้องอายุกับคุณอินเทอร์ลิสเป็ดเขาเต็มที่
ชิวๆฮะเขาชิวๆ
อืม
ฮะเริ่มตึงๆแล้วเริ่มตึงๆแต่ดีนะ เย็นดี หลังจากไม่ได้สัมผัสความเย็นแบบนี้มานานแหมอยากให้กรุงเทพ
มันมันก็จะเป็นหมอก
ฮะนึกถึงบ้านเกิดนึกถึงบ้านเกิด
นึกนึกถึงไอ้นี่แหละดรีมเวิลด์ดรีมเวิลด์
นี่เบอร์
โอเคครับโหมีน้ำแข็งเกาะตรงนี้เลย
โอเค ครับผม ตอนนี้เรามาถึงเอ่อส่วนที่เรียกว่าเป็น
ครับ
ห้อง operation ครับ
operation เกี่ยวกับ เป็น storage operation ใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่ครับก็หลังจากสินค้าที่
ครับ ซึ่งมันมาแตกต่างกับตอนนู้นยังไง
ตรงนู้นจะเป็นคลังสินค้าเก็บสินค้าครับ
เป็นคลังสินค้า
ครับ
ตัวนี้คือกระบวนการในการที่จะนำส่ง
ในการ Delivery ส่งสินค้าปลายทาง
delivery ส่งนะครับ
ครับผม
ครับผมตามครัวเรือน
ครับผม
ก็หลังจากที่ลูกค้ามีลูกค้าปลีกนะครับ B2C
อืม ครับ
ครับ
ที่สั่งสินค้าผ่านแพลตฟอร์ม
อืม อืม
store.com แล้วออเดอร์ก็จะมาอยู่ที่ห้องห้องแพ็คนี้ครับ
อืม อ่าฮะฮะ
ครับเออ
ทางคลังก็จะส่งสินค้าเข้ามา
ทุกครั้งที่มีใครออเดอร์มาเนี่ยที่นี่จะรับทราบหรือ
ต้องมาลงที่นี่
ที่นี่รับทราบก่อนก็จัดจัดตรงนี้ก่อน
ว่าที่ ที่ศูนย์กระจายสินค้าของ PINSOUQ เนี่ยจะจะเป็นคนสั่งงานมาที่นี่
ใช่ครับ
ว่าให้ส่งสินค้าตัวนั้นตัวนี้
อืม
ใช่ไปตาม
ไปบ้านไหนซอยไหน
ไปบ้านไหน
ต่างจังหวัด
อำเภอไหน
ซึ่งซึ่งสินค้านั้นเนี่ยก็จะมาจาก
คลังสินค้าของเรา
โกดัง คลังสินค้าที่ว่านี้
คลังสินค้าครับ
ครับผม
มาที่นี่แล้วก็จัดกระจายส่ง
ใช่ครับ
อืม
ทีนี้มันเป็นของเย็นส่งยังไง
ก็จะพาไปดูดีกว่า
ไปดูดีกว่านะ
อ่า นี่
ครับครับ
โอเคครับ
นะครับ ของจริงของจริงไปดูของจริง
กลัวมันจะละลาย
กรรมวิธีนะครับจะส่งไอไอศครีมส่งได้ไหม
ไม่ละไม่ละลายครับ ส่งได้ครับ
โอ้โหอาจารย์โอ้นี่ที่เรียกว่าห้อง
อันนี้คือ
ครับ นี่คือห้อง operation นะครับ
ครับผม
operation นะฮะ
ครับ ก็หลังจากสินค้าถูกส่งเข้ามาที่ห้อง operation
นี่เหมือนถังไอติมเลย
ก็
น่า
เปิดดูครับ เป็น
เป็นไงครับขอขออนุญาตเปิด
เดี๋ยวให้
นี่อันนี้อันนี้คือเอ่อ
ดูได้ไหม
อันนี้แพ็คแล้วเปิดไม่ได้ครับเปิดไม่ได้ครับ
แพ็คแล้วนะครับที่พร้อมจะนำส่งไปอย่างนี้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
เป็นเอ่อกล่องเก็บอุณหภูมิ
เก็บความเย็น เก็บได้ 40 ชั่วโมงครับ
40 ชั่วโมง
40 ชั่วโมง
ความเย็นแบบ
ไม่อยู่ในอุณหภูมิ
คงที่
คงที่เยือกแข็งอย่างที่เรานำออกมาจากเมื่อสักครู่นี้
ใช่ครับ จนถึงปลายทางเลย
ยังไงอย่างนั้นเลย
ยังไงอย่าง
ยังไงอย่างนั้น
เขายังไง
นั้นเลยครับ
เลยนะ
อย่างรูปร่างหน้าตาครับอาจารย์อ่ารูปร่างหน้าตานะครับท่านผู้ชมครับ นี่คือรูปร่างหน้าตานะครับบรรจุภัณฑ์บรรจุภัณฑ์ส่ง
อ๋อ นี่เขาก็จะใส่
ใส่เข้าไป
จะใส่เอ่ออะไรนะ
ครับ
พวกเจลพวก
อันนี้คือเวลาลูกค้าออเดอร์เข้ามาครับก็จะถูก
ครับ
sorting ที่นี่ แล้วก็
ครับ
อ๋อ
ส่งโดยรถห้องเย็นอันนี้รถห้องเย็นนะครับ
อืม
แล้วก็แต่ว่าต้องใส่กล่องแบบนี้ด้วย เพราะว่า
กล่องเออคือกล่องเนี่ยเอาใส่ในห้องเย็น
ใส่
บรรจุไปใน
อีกทีนึง
ใช่ครับเพราะว่าเวลาเราไปส่งตามบ้านเนี่ย
อ๋อ ครับ
เวลาเราเปิดห้องเย็นเนี่ยอุณหภูมิมันจะ
อืม
drop
มันจะ drop ใช่ไหม
อ๋อจะ
ใช่อันนี้ก็คุมคงที่ไว้ไม่
อันนี้จะคงที่ไว้ คงที่ไว้
ครับ
ไม่กระทบกับสินค้า
ผมผมจะเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านกล่องมา
อ่าครับครับครับ
อ่า ครับ ให้มาอธิบายว่ากล่องเนี้ยมันมี
มีคุณประโยชน์อย่างไรคุณสมบัติยังไง
คุณสมบัติมันมันเกี่ยวกับเรื่องของ food science เรื่องของวิทยาศาสตร์
อ๋อโอเคฮะ
โอ้โห
ด้วยเข้าเข้ามา
ได้ได้ได้เชิญเลยครับ
เข้ามามีส่วนร่วม
แน่นอนแน่นอน
ครับขอเชิญทางเจ้าหน้าที่
นะครับเดี๋ยวขอเชิญน้อง
นะครับ
เจ้าหน้าที่เชิญ
ครับ
เขาจะลงมาในนี้เลยป่ะฮะ
ไม่ต้อง
เขาจะออกมาจากในนี้
อืม
อ๋อครับครับ อ๋อ ให้สาธิตการเอ่อใช้กล่องนี้หน่อยนะครับ
บรรจุภัณฑ์
กล่องบรรจุภัณฑ์ที่สามารถเก็บความเย็นได้ยังไงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญน้องอายครับน้องอาย
ครับผมเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
อ่านะครับเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญทางผู้สไตล์นะฮะโอเคครับ
ค่ะ หลังจากที่สินค้านะคะมาอยู่ที่คลังของเราแล้ว JWD Express นะคะเราก็จะนำสินค้าเนี่ยมาแพ็คลง
ฮะ ครับ ครับ
ครับ
ในกล่องกล่องนี้ก็จะมีชื่อว่ากล่อง
อืม
cool box นะคะ เดี๋ยวไอจะเปิดข้างในให้ดู
อ๋อโอเค
ครับผม โอเค
กล่อง cool box นะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
กล่อง cool box หรือว่าเรียกง่ายๆภาษาไทยก็กล่องกักเก็บความเย็นหรือกล่องกักเก็บ
อ๋อ
ครับครับผม
อุณหภูมิก็ได้ค่ะ
เปิดมาปุ๊บ
ภายในกล่อง cool box ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะคะ ซึ่งกล่อง cool box เนี่ยเราทำมาจากวัสดุที่เรียกว่า
อืม
VIP ก็คือเป็นวัสดุที่สามารถกักเก็บความเย็นได้นานถึง
VIP
40 ชั่วโมงนะคะ มีอีกตัวหนึ่งนะคะที่จะสามารถช่วยกักเก็บความเย็นให้กับสินค้านะคะตลอดถึงถึง
อ่า อืม ครับ
40 ชั่วโมงเลยก็คือตัว iPad
ครับ
ซึ่งตัว iPad ของเราเนี่ยจะมีด้วยกัน
ตัวนี้นะฮะ
อ่าจะมีด้วยกันอยู่2
มันมี
2ลักษณะนะคะ
สองลักษณะ
ครับผม
ซึ่งลักษณะสีเหลืองเนี่ยค่ะ
อืม
เราจะใช้กับสินค้าที่เป็น frozen ก็คืออุณหภูมิตั้งแต่ลบ18 ขึ้นไป ก็อาจจะเป็นพวกเนื้อสัตว์
อ๋อ
หรืออาจจะเป็นพวกไอศครีมอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ
อืม ครับครับ
ส่วน iPad ที่เป็นสีฟ้าอันนี้เราจะใช้กับสินค้าที่เป็น chill นะคะ ก็คือพวกผลไม้หรือว่าผักอะไรต่างๆค่ะเวลาเราใส่
ผลไม้อืม อืม
iPad
แสดงว่าความเย็นหรือความคงทนในความเย็นมันไม่เท่ากัน
ไม่ไม่เท่ากัน
ใช่ค่ะ
ระหว่างสองสีนี้
ตัวนี้ก็จะเป็นความเย็นอยู่ที่ลบ 18 ค่ะตัวนี้
ลบสิบแปด
ครับ
ก็จะประมาณ0องศาค่ะ
อ๋อโอเคแล้วใส่ไปอย่างนี้เลยเหรอฮะ
อ๋อ
ใช่แล้วก็ใส่ตามช่องที่เขามีให้ใส่นะคะ
ใส่ไปตามช่องนี้
ครับแล้วช่องนี้ล่ะ
อืม ก็ใส่ด้วย
ใส่ได้เหมือน
อ๋อ
ใส่ด้วย
กันค่ะ
ครับ
ซึ่งอุณหภูมิ
ครับผม
อุณหภูมิในการกักเก็บตรงนี้นะคะ
อือฮึ
เราจะใส่ทั้ง
อืม
ครับ
frozen แล้วก็ทั้ง chill เนี่ย อย่างละสี่ก้อนกับสินค้าหนึ่งกล่องค่ะ
อ๋อ อืมใส่ไปเลย
อืม
ใส่เสร็จแล้วเราก็จะทำการปิดกล่องให้เรียบร้อยนะคะ
ครับปิด
แล้วก็
ครับ
เราก็จะมีเขาเรียกว่าเป็น tagging แล้วก็บาร์โค้ดเนอะที่เราจะไปตาม area ต่างๆ
อ่าฮะ
ก็จะใส่ไว้ตรงช่องด้านหน้าตรงนี้ค่ะ
ครับ เราเสร็จแล้วก็ยกขึ้น
แล้วก็
รถ
ยกขึ้นรถตามรถโหลดเลยค่ะ
อืม รถห้องเย็น
ค่ะใช่ค่ะ
โอเคครับ
ห้องเย็น
ขอบคุณน้องอายมากนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่
ครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
นะ เอาละครับ ทีนี้พอสินค้าเอ่อ
ลงบล็อกแล้ว
ลง
ลงกล่องไปเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
แล้วมาอยู่ในลายนี้เนี่ยแปลว่าพร้อมส่ง
พร้อมส่งทั่วประเทศ
ครับ ที่สายพานส่งแล้ว
นะครับ อธิบายขั้นขั้นตอนในการส่งต่อไปเลยฮะอย่างเงี้ยครับ
ก็จะถูกนำส่งขึ้นรถขนส่ง partner นะ
ครับ
อืม
ครับ แล้วก็กระจายสินค้าไปทุกจังหวัดทุก
อืม
ครับ
อำเภอทั่วประเทศครับ
อืม ซึ่งกระบวนการทั้งหมดเนี่ยดูแล้วมันเหมือนมันมันมีอะไรที่ละเอียดมาก
ครับผม
ทุกอย่างมีขั้นมีตอนแล้วก็แสดงว่าจะต้องมีค่าใช้จ่ายสูง แต่ว่าทุกอย่างนี้รวมอยู่ใน
ครับผม อยู่ใน cost ของบริษัท
cost ของสินค้าที่เราลูกค้าเห็นอยู่ในเพจเอออยู่ในเว็บไซต์ของ
ใช่ ครับ
PINSOUQ อยู่แล้วอืม
ครับผม ใช่ครับ
เอ่อ
โอ้แสดงว่าเป็นการเป็นกระบวนการที่พิถีพิถันให้ความให้ความใส่ใจกับสินค้า
คือรายละเอียดทุกขั้นตอนพิถีพิถันทุกขั้นตอนเอาใจใส่ทุกขั้นตอนของการส่ง
ครับเอาใช่ใช่ครับแล้วอุณหภูมิแล้วก็เรื่องของฮาลาลด้วย
ครับ
ครับ
ไม่ไม่มีการปนเปื้อน
อืม
ถามนิดนึงว่าเริ่มเริ่มเลยเริ่มเริ่มการส่งอะ
แน่นอน
อืม
ครับ
ราคาราคาในการส่งทั่วประเทศ
ราคาก็ถ้าสั่งถ้าลูกค้าปลีกตามบ้านสั่งซื้อผ่านแพลตฟอร์ม
ครับ
PINSOUQSTORE com นะครับก็ราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ร้อยห้าสิบบาท
ราคาเริ่มต้น โอ้อาจารย์ไม่แพง
ทั่วประเทศ
เอาสมมติผมว่าผมอยู่ต่างจังหวัดนะผมสั่งผมสั่งพิซเอ่อผมสั่งสเต็กสองชิ้นสมมติ
แต่อยู่ปัตตานี อืม ครับ
ครับ
สองชิ้น
ครับผม
แล้วมันจะลงกล่องนี้แค่สองชิ้นให้ผมมาหรือว่าหรือว่ามันจะมากับไปกับสินค้าอื่นๆของคนในจังหวัดนั้น
ก็จะอยู่แค่ของอาจารย์เลย
ของเราเลย
อ๋อ
เพราะว่าเวลาถูกเปิดปุ๊บเนี่ยอุณหภูมิมันจะสูญเสีย
เวลาเขาไปส่งเนี่ยเขายกกล่องนี้ไปแล้วเปิดปุ๊บหยิบสเต็กสองชิ้นให้ผม
ส่งมา ใช่ครับ
อย่างนั้นเลยนะ
ครับ
อยู่หาดใหญ่อยู่เชียงใหม่อ่ะ
อืม ครับ
เชียงใหม่ก็ราคาเริ่มต้น
ราคาราคา
เขาก็จะมี rate ของเขา
มี rate ต่างจังหวัด
เชียงใหม่ผมว่ายังใกล้ไปนะเอาแม่สายเลย
นะ
เอาไม่สายเลย
โอ้แม่สาย
แม่สายเนี่ยส่งได้
ส่งแล้วด้วยนะ
เออ
ส่งได้
เออ
โอ้อาจารย์
อ่า
ท่านผู้ชมครับนี่คือนี่คือ PINSOUQ นะครับที่เราได้เอ่อเกริ่นนำไปเมื่อตอนต้นนะครับว่าเป็น
อุณหภูมิคงที่ ครับผม
เป็นกระจายเอ่อเป็นการเป็นธุรกิจกระจายสินค้าแบบระบบออนไลน์
อืม
ครับ
นะฮะซึ่งจริงๆแล้ว PINSOUQ ก็มีหน้าร้านด้วยนะ
มีหน้าร้าน
มีหน้าร้านด้วยสำหรับคนที่อยู่ใกล้ๆซึ่งตอนนี้ก็มีประมาณสักสองสามสาขา
ครับ
สี่
สี่สาขาแล้วนะฮะสี่สาขาแล้วทำเป็นร้านนะครับ
สี่แล้วครับ
มีที่ไหนบ้างนะฮะ
มีอ่าปัตตานีสาขาแรกนะครับเรียกว่าเป็น
ปัตตานี ครับผม
DC ใหญ่เลย
มีที่ใหญ่นะฮะ
ครับผมแล้วก็ลงมาก็เป็นยะลาอันดับที่
ครับ
ครับ
สองนะครับ
ครับผม
อืม
แล้วก็นราธิวาส
เอาที่ว่า
นะครับ
ฮะ
แล้วก็เรามีจุดกระจายสินค้าจุดจำหน่ายสินค้าแล้วกันนะครับ
ครับ
อยู่ที่กรุงเทพมหานครก็อยู่
อ่า
ย่าน
ที่ซอยรามคำแหง 53
ซอยรามคำแหง 53 นะครับ
โอ้ครับ
ในอนาคตจะขยาย
ไม่ไกลเท่าไหร่
ชาลอตครับปีนี้อ่าเหลืออีกหนึ่งสาขาครับที่จะต้องเปิดครับภายในปีนี้
สาขานะอินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์ ครับผม
ก็เล็งๆไว้ที่หาดใหญ่
ครับ
นะเพราะฉะนั้นใครที่เอ่อผมคิดว่าตอนนี้ทุกคนนะฮะเกือบทุกคนแล้วเนี่ยสินค้าเอ่อช็อปสินค้าออนไลน์เนี่ยเป็นกันเกือบทุกคนแล้วนะ
ใช่
ใช่
ครับ
คือโควิดเนี่ยช่วยมาสอนเรา ผมเมื่อก่อนไม่ไม่ชอบการออนไลน์นะ
อืมเดี๋ยวนี้
แต่ว่าพอโควิดมาเนี่ยเราออนไลน์เป็น
ครับ
นะครับซื้อของออนไลน์เป็น
ครับ
มันเป็นความเคยชินแล้ว
ใครที่สนใจสินค้าออนไลน์อาหารฮาลาลนะครับ
ใช่ครับ
มีสินค้าอยู่
มีเนื้อสไลด์ มีเนื้อสเต็ก มีเฟรนช์ฟรายมี
น่าจะผมว่าน่าจะน่าจะหลายร้อยรายการ
ครับ
นะครับ
คือพูดง่ายๆก็สินค้าที่อยู่ในครัวนะครับเปิดเปิดครัวมาเนี่ยมีอะไรต้องใช้อะไรเนี่ย
อืม
พินซุกอ่า
เปิดแพลตฟอร์มมามีเจอมีเจอเลย
อืม
พินซุกมีให้ให้บริการบริการอยู่
ครับ แล้วก็คือสั่ง แล้วทุกอย่างกระบวนการในการที่เรานำเสนอในวันนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะถูกส่งไปถึงท่านที่บ้านได้เลย
ที่บ้านได้เลย
นะครับ
คือในใน PINSOUQ เนี่ยจริง ๆ เราเราเราวางแผนกันวันต่อวันครับอาจารย์
อืม
คือตั้งแต่ก่อนวิกฤตเนี่ย เราก็มีวิกฤตอยู่แล้ว
วางแผนวันต่อวันแปลว่าไม่วางแผนนะครับ
คือคืออย่างนี้ครับคือคือมันเป็นเรื่องของวันวันพรุ่งนี้เลยอ่ะเราเรา
อ่าครับครับ
จะเกิดอะไรขึ้นอ๋อสถานการณ์ไม่เหมือน
เราจะเจอกับอะไร
อืม
กัน
ในขณะที่เอ่อตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่มีโควิด -19 หรอกแต่ว่าเราวิกฤตที่เราต้องสู้ตอนนั้นก็คือ
ครับครับ
ตลาด
ว่าการการเปิดตลาดให้คนรู้จักเราจะขายยังไงให้ขายได้
อืม อืม อ่าอ่า
นั่นคือวิกฤตแรก พอวิกฤตโควิด
อืม
-19 เข้ามาปุ๊บ เราคิดกันอีก
มันมันมาช่วยพุชมาช่วยผลักใช่ไหม
ใช่เพราะมันมันผลักอ่ะ
ครับ
ใช่มันผลักตอนที่เราเห็นว่ามันผลักแล้วอาจารย์แต่ตอนมันมาฉันจะไปยังไงต่อ
เออ
อ๋อต้องต้องนึกก่อน
ใช่ไหม
ใช่ วันนี้ขายดีแล้วพรุ่งนี้ยังจะเป็นยังไง
ตั้งหลักตั้งหลักแล้วกัน
มันก็ขายดีอีก
เออ
ครับ
จะอ่าใช่เราเรากลัวไป
จะโดนเออครับ
ลูกค้าด้วย
หมดเลย
ครับ
อะไรด้วยมันมีความสำคัญ
ใช่เรากลัวไปหมดเลยจนถึงขั้นเราแบบว่าปิดหน้าร้าน
นะฮะ
ปิดหน้าร้านเอาตู้มาวางไว้หน้าร้านหมดเลย
อืม อืม
ไม่ให้ลูกค้าเข้า
มีคนเข้าอ่า
เราก็กังวลอีก คือมันมีแต่ปัญหาเข้ามาแต่อันทำดิลละอัลเลาะห์ให้คือว่าเราเราเรามีทีมงานที่ดี
อืม แปลว่าวิกฤตที่ผ่านมาเนี่ยสอนให้เราได้ปรับตัวในการทำงาน
อืม ใช่ครับ
ครับ
ใช่ไหมครับ อะไรที่จะที่เคยวางแผนระยะยาวไว้เนี่ย ต้องมาซอยให้มันสั้นๆนะสัปดาห์ต่อสัปดาห์วันต่อวัน
อ่า ครับ
นะครับ เรียกว่าแก้ปัญหากันเป็นเป็นช่วงๆไป
คือเดิมเนี่ยเราใช้ใช้โลจิสติกแบบแบบบ้านๆเลยนะก็คือฝากคนนั้นส่งฝากคนนี้ส่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนเนี้ยมันมันไม่ต้องถึงขนาดนั้น
อืม ครับ อืมอืม
คืออย่างที่ว่า
พอมันเข้าระบบแล้วเนี่ยใช่ไหม
ใช่พอเข้าระบบแล้วตรงเนี้ยมันทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้น
อืม
ทำไมเราต้องออกจากบ้านเพื่อไปเจอกับวิกฤตรถติด
ครับ
อันนี้ปัญหาของลูกค้าก่อน
อืม
ทำไมเราต้องไป ดูราคาที่มันหมุนวันต่อวัน
อ่าอ่า
ในขณะที่เรานั่งอยู่ที่บ้านเปิด
ดูได้เลย
โทรศัพท์ดูราคาได้เลย อันนี้เราพอใจหรือไม่พอใจ แล้วเราแค่รอของวันถัดไปมา
อืม
อ๋อ
ส่ง
อืม
แค่นั้นฮะ
ลูกค้าสามารถตัดสินใจได้
มันชีวิตมันง่ายขึ้น
มัน
ลูกค้า
ตัดสิน
ง่ายขึ้น
ตัดสินใจได้เลย
ใจได้เลยครับตัดสินใจได้เลย
อืมมันมันมันตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของคนยุคปัจจุบันอืม
ใช่ครับ
ครับ
ครับนะครับนี่คือ PINSOUQ นะครับ ก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับ ก็เรียกว่าเป็นคำถามยอดฮิตของรายการ
ครับผม
นะฮะสองอาพาตะลุยคือให้เอ่อผู้บริหารนะครับ ได้พูดถึงแนวคิดในการทำธุรกิจเพื่อที่จะเป็นแนวทางเป็นเป็น
ครับ
ครับ
เอ่อประโยชน์กับทุกท่านที่ชมรายการอยู่ครับทีละท่านที
แรงบันดาลใจ อ่า ครับผม
ครับ
ละท่านเลยนะฮะ
เอาผมก่อนก็ได้นะครับคือจริงๆผมทำธุรกิจมาเนี่ยจริงๆไม่
อ่า
ครับ
อ่าจริงๆผมทำธุรกิจมาเนี่ยไม่เคยชีวิตไม่เคยทำธุรกิจนะฮะแต่พอมาทำครั้งแรกปุ๊บเนี่ยมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งสอนว่า
อืม
การขายของเนี่ยนะฮะสำคัญที่สุดก็คือการดูอา นี่สำคัญมาก
อืมอืม
การขอต่อต่ออัลลอฮ์ต่ออัลลอฮ์นะ
เรามันทำให้เราเราใกล้ชิดกับกับอัลลอฮ์มากที่สุด เพราะว่าเราก็จะอยู่กับดูอาทุกวันน่ะ
อืม อืม
วันนี้ให้ขอให้มีลูกค้า วันนี้ขอให้มีลูกค้า มันเป็นอย่างนี้มาตลอดนะครับแล้วแล้วแล้วอยู่อย่างนี้มาตลอดแล้วก็อัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์ให้เราเราอยู่ได้
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องทำอะไรมาก เราทำให้มันเต็มที่ครับแล้ว
แล้วก็หมดวาง
มอบหมายกับอัลลอฮ์อย่างเดียวดูอาเนี่ยสำคัญที่สุด
อืม
อันนี้ในในมุมของผมนะแล้วก็เราทำงานให้มันเต็มที่
ครับโอ้โหอืม
ครับ
ถ้าเราไม่ทำเรามาทำไม่เต็มที่ดูอาก็ก็ไม่เท่าก็เอา
ซื่อสัตย์กับงาน
ครับคุณไปซ้อนครับ
ใช่
คุณทัศวีเขาดูอาแล้วผมไปซ้อนเหลืออะไรครับ
ก็เหลือการกระทำนะดู
โอ้
ใครทำนะ
อาอย่างเดียวถ้าเราไม่ทำก็
แน่นอนจริง
เออ
ก็ไม่เกิดผลนะ
ครับ
ๆเขาเป็นทีมนะ
ก็ต้องทำแล้วก็ทำให้อย่างแบบอ่ามีอามานะ
อืมอืม
ของต้องของดีไม่มีอะไร
ใช่ใช่ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า
คือคือเขาเขาพูดไม่เก่งเหมือนคุณนะ แต่ว่าเขามามาคมมาก
มาผมกว่า
มาคมมาก
เดี๋ยวผมไปกลับไปรับอีกรอบ
สำคัญ
ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า
ซื่อสัตย์ต่อ
อ่า
มี
ลูกค้า
ซื่อสัตย์นะครับอามานะความรับผิดชอบ
อามานะอืม ครับ โอเค
ครับ
มีของดีก็คือของดีลูกค้าดูออกลูกค้าดูเป็น
ครับ อืม
ครับผม
มาชาอัลลอฮ์
โอเคครับ ฝาก PINSOUQ ไว้นะครับให้กับทุกท่านที่เป็นนักเอ่อจับจ่ายใช้เอ่อเป็นผู้บริโภคนะครับ
กินสุกไว้ใน
ท่านที่เป็นผู้ประกอบการนะที่จะมีส่วนร่วมในการทำการค้ากับ
ครับผม
PINSOUQ ก็สามารถพูดคุยได้นะครับมี
ครับยินดีครับยินดีเลยครับ
มีทุนมีสถานที่มีสินค้า
อ่า ครับ
นะครับเอามาจอยกันตรงนี้นะครับเพื่อที่จะได้ขยายเอ่อการบริโภคอาหารฮาลาลนะครับที่เป็นประโยชน์และก็ตอบโจทย์กับเอ่อวิถีชีวิตของเราในปัจจุบันนะครับ
ครับ ตลาดนะครับ ครับ
เข้าไปที่ PINSOUQ
store.com
store.com นะครับ
ครับ
วันนี้สองอาพาตะลุยต้องขอขอบคุณคุณไฟซอน
จ้า
แล้วก็คุณพัตเตอร์ฟี่นะครับ
ครับผม
ปัตรุบัตนะครับผมณสรีลังปาดนะครับลา
จ้า ครับผม
ทุกท่านไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับوبالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ไปเชบูส่งของ
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์ มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ไป ผมไปด้วยนะโอ้แต่อันนี้หนักนะอันนี้มีของ อันนี้มีหนักนะ
ครับครับครับ